รีวิวหนองคายพาทัวร์ให้ครบรสชาติร้านอาหารประจำถิ่นลองชิมสักหน่อย
เมื่อความดั้งเดิมกลายเป็นตำนานความอร่อยที่ยังคงไว้ไม่เปลี่ยนแปลง ร้านนาคาสุกี้ สูตรดั้งเดิม เจ้าเก่าในสามแยกตลาดชัยพร ยกน้ำซุปหอมกรุ่นรสชาติกำลังดี พร้อมน้ำจิ้มสุกี้ต้นตำรับแท้จากภัตตาคารมาเสิร์ฟถึงจานคุณ รสชาติหวานอมเปรี้ยว หอมกลิ่นเต้าหู้ยี้ น้ำมันหอย กลมกล่อมกำลังดี และเข้มข้นถึงใจ เพิ่มความฟินอีกเมนูเด็ดจากร้านกะเพราผีบอก ที่ใครลองก็ต้องยอมใจในความแซ่บสะท้าน ไม่ว่าจะเป็นกะเพราหมูกรอบเนื้อนุ่มกรอบนอก กะเพราหมูสับ กะเพราหมูชิ้น รับประกันความอร่อยจนต้องบอกต่อ อย่าลืมตบท้ายด้วยของหวานรวมมิตรกะทิสดหอมมัน หวานเย็นชื่นใจ เคี้ยวเพลินจนหยุดไม่ได้ และน้ำแข็งใสพร้อมท็อปปิ้งแน่นๆมากกว่า 10 รายการ มาเติมความอร่อยแบบดั้งเดิมที่ร้านนาคาสุกี้ สูตรดั้งเดิม แล้วคุณจะรู้ว่ารสชาตินี้ ไม่ได้มีแค่ในความทรงจำ พิกัดร้านนาคาสุกี้สูตรดั้งเดิม สามแยกตลาดชัยพร ถนนประจักษ์ศิลปาคม เปิด 17 นาฬิกา ถึง 21 นาฬิกา โทร 080-302-5603 ส่งฟรีในตัวเมืองหนองคาย สั่งเลย ออเดอร์รอคุณอยู่ หมูยอแม่ถ้วน เราใส่ใจทุกรายละเอียดเพื่อความอร่อยที่สุด มาลองชิมแล้วคุณจะตกหลุมรักกับรสชาติ เป็นของฝากที่ประทับใจผู้รับ ส่งตรงทั่วประเทศ ทริปดีๆ กับกานตนาทัวร์ ความทรงจำที่ยากจะลืม พาคุณสู่โลกใหม่ของการท่องเที่ยว ร่วมสนุกสุดพิเศษที่ไม่เหมือนใคร แล้วพบกันใหม่รีวิวหน้านะคะ